ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาร์เซน่อลกำลังลดความสนใจในตัวโอลลี่ วัตกินดาวยิงจากแอสตันวิลล่าแล้วนะ แม้จะเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันหนักในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ตาม วัตกินวัย ยี่สิบเก้า ปีเคยเป็นเป้าหมายที่ทำให้แฟนๆเดอะกันเนอร์รู้สึกตื่นเต้นเพราะเขาเป็นแฟนบอลอาร์เซน่อลมาตั้งแต่เด็ก แต่ในช่วงนั้นอาร์เซน่อลก็ยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเขาไป แต่วิลล่าปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวทันทีเนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการปล่อยเขาออกจากทีมหลังจากเพิ่งขายจอห์นดูรันไปให้กับลีกซาอุดีอาระเบีย อย่างไรก็ตามตอนนี้อาร์เซน่อลเริ่มหันไปมองดาวรุ่งหลายคนมากขึ้นและรายงานจากสกายสปอร์ตก็ระบุว่าความสนใจในตัววัตกินค่อยๆลดลงไปแล้ว แม้ว่าอาร์เซน่อลจะตกเป็นข่าวกับศูนย์หน้าหลายคนทั้งเบนจามินเซสโกจากแอร์เบไลซิกที่เคยเป็นเป้าหมายหลักเมื่อปีที่แล้วแต่เขาก็เลือกที่จะต่อสัญญากับสโมสรเดิมไปแล้วส่วนวิกเตอร์เยเคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่อาร์เซน่อลสนใจและแน่นอนว่าอเล็กซานเดอร์อิซักก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความสนใจแต่ว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่เขาจะย้ายจากนิวคาสเซิล ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของวัตกินกับอาร์เซน่อลคงจะไม่เกิดขึ้นแล้วถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ